มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มอัลเคดาหรืออัลกออิดะห์นำโดยโอซามา บินลาเดน ได้วางแผนการโจมตีนี้จากอัฟกานิสถาน โดยการจี้เครื่องบินโดยสารของสหรัฐอเมริกาจำนวน 4 ลำ ชนตึกในนครนิวยอร์ก เครื่องบินสองลำแรกชนตึกแฝดเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ในนครนิวยอร์ก ทำให้ตึกทั้งสองพังถล่มทลายในระยะเวลา 2 ชั่วโมง และลำที่ 3 พุ่งชนด้านหน้าตึกของอาคารเพนตากอน และลำที่ 4 ผู้โดยสารได้ต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย ทำให้เครื่องบินตกลงในทุ่งที่รัฐเพนซิลเวเนีย ไม่ถึงเดือนหลังการโจมตีนี้ ประธานาธิบดีจอห์น ดับเบิลยู บุช สั่งกองทัพบุกอัฟกานิสถาน เพื่อกำจัดกลุ่มอัลเคดา และการตามล่าบินลาเดน กองทัพสหรัฐหาตัวสังหารบินลาเดนได้ที่ปากีสถานเมื่อปี 2011 และในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 สหรัฐได้ถอนกำลังทหารจากอัฟกานิสถานทั้งหมด และสิ้นสุดภารกิจยาวนาน 20 ปี
รักในฐานะรัฐอารักขาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1920 จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1932 ได้ให้เอกราชแก่อิรัก โดยราชวงศ์เฮชไมต์ปกครองอิรักในปีคริสตศักราช 1941 ระหว่างที่สงครามครั้งที่สองกำลังดำเนินอยู่ในที่อาลี นายกรัฐมนตรีอิรักในเวลานั้น ได้เป็นแกนนำกลุ่มชาติอิรักต่อกับบทต่อราชวงศ์เฮชไมต์แต่ว่าอังกฤษสามารถปราบปรามกบฏในคราวนี้ได้สำเร็จ จนกระทั่งในวันที่ 14 กรกฎาคม ค.ศ. 1958 กองทัพอิรักซึ่งนำโดยอับดุลคาริมซิม และอับดุลซาลามาอาริม ได้ลุกฮือขึ้นอีกครั้ง และได้ก่อการรัฐประหารเปลี่ยนระบอบปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐอิหร่านอาณาจักรเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่ มาอย่างยาวนานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 9 มีกษัตริย์เป็นประมุขราชวงศ์ปาเลวีเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองประเทศในคริสตศักราช 1979 อาตามโคไมนีได้เป็นแกนนำประชาชนก่อนการประวัติโค่นล้มพระเจ้า หลังการปฏิวัติอาตาโคมนีได้กลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงในอิหร่าน ภายในระบบรัฐศาสตร์ บุคคลที่มีอิทธิพลสูงชารีอะห์ตามที่บัญญัติในคัมภีร์อัลกุรอานมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและสภาประวัติมีอำนาจสูงทุกด้านโดยภายใต้การตัดสินใจขององค์การสุดท้ายของฝ่ายศาสนา
มันถูกเริ่มต้นขึ้นโดยรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2014 ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลว่าเป็นส่วนหนึ่งของยูเครน 8 ปีแรกของความขัดแย้งครั้งนี้รวมไปถึงรัสเซียได้รวมแหลมไครเมียและ สงครามในดอนบัสตั้งแต่คศ 2014 จนถึงปัจจุบันระหว่างยูเครนและฝ่ายแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับจากรัสเซียตลอดจนถึงปฏิบัติการทางเรือสงครามไซเบอร์ และ ความตึงเครียดทางการเมืองตามมาด้วยการรวมตัวกันของกองทัพรัสเซียบริเวณชายแดนรัสเซียยูเครน ตั้งแต่ช่วงปลายปีคศ 2021 ความขัดแย้งครั้งนี้ได้ขยายออกไปอย่างสำคัญ เมื่อรัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ คศ 2022 หลังจากการประท้วงของยูโรไมดานและการปฏิวัติได้ส่งผลทำให้ถอดถอนประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานูโควิชที่สนับสนุนรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ คศ 2014 มีการก่อความไม่สงบของฝ่ายที่สนับสนุนรัสเซียได้ปะทุขึ้นในยูเครนทหารรัสเซียที่ไม่มีเครื่องมือได้เข้าควบคุมตำแหน่งทางยุทธศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานในดินแดนไครเมียของยูเครนและเข้ายึดรัฐสภารัสเซียจัดให้มีการลงมติที่มีการโต้เถียงกัน
ที่ออกมาคือไครเมียจะถูกต้องเข้าร่วมกับรัสเซียสิ่งนี้นำไปสู่การผนวก ในเดือนเมษายน คศ 2014 การเดินขบวนของกลุ่มที่สนับสนุนรัสเซียในดอนบัสได้เกิดบานปลายจนกลายเป็นสงครามระหว่างกองทัพยูเครนและ กองกำลังแบ่งฝ่ายที่ได้สนับสนุนจากรัสเซีย ของสาธารณรัฐประชาชนดอนเนตสและสถานรัฐประชาชน ลูฮันซึ่งประกาศเป็นอิสระ ในคศ 2015 รัสเซียและยูเครนได้ลงนามในข้อตกลงแต่มีข้อพิพาทหลายประการที่คอยขัดขวางจนไม่สามารถบรรลุได้อย่างเต็มที่ ในคศ 2019 ของยูเครนถูกจัดประเภทโดยรัฐบาล ยูเครนว่าเป็นดินแดนที่ถูกยึดเข้าเป็นการปกครองโดยชั่วคราว ในคศ 2021 และต้นปีคศ 2022 มีการรวมตัวกันของกองทัพรัสเซียครั้งใหญ่ บริเวณรอบชายแดนยูเครน เนโตได้กล่าวว่ารัสเซีย ทำการวางแผนการรุกรานได้ให้การปฏิเสธวลาดิมีร์ ปูติน ประธานาธิบดีแห่งรัสเซียได้วิจารณ์ว่าการขยายตัวของเนโต เป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเขาและต้องการห้ามเพื่อไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมพันธมิตรทางทหาร หลายประเทศได้ดำเนินในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย บุคคลหรือบริษัทที่มาจากรัสเซีย โดยเฉพาะ อย่างยิ่งในภายหลังการรุกรานคศ 2022
ปาเลสไตน์พุทธศักราช 1947 ถึง 1949 หรือในอิสราเอลเรียกว่าสงครามอิสรภาพและในภาษาอาหรับเรียกว่าเป็นองค์ประกอบแกนกลางของนักบาเป็นสงครามรบพุ่งกันในดินแดนปาเลสไตน์ภายใต้อายัดของบริเตนเป็นสงครามครั้งแรกในความขัดแย้งอิสราเอล กับปาเลสไตน์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอาหรับ อิสราเอลอีกต่อหนึ่งในสงครามครั้งนี้จักรวรรดิบริติชถอนตัวจากปาเลสไตน์ในอายัดซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมันจนถึงคริสตศักราช 1917 สงครามครั้งนี้ลงเอยด้วยการสถาปนาอิสราเอลโดยชาวยิวและมีการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์อย่างเบ็ดเสร็จในดินแดนที่ยิวได้ยึดครองโดยมีการพลัดถิ่นของ ชาวอาหรับปาเลสไตน์ประมาณ 700,000 คนและการทำลายพื้นที่เมืองของชาวอาหรับปาเลสไตน์ส่วนใหญ่ชาวอาหรับปาเลสไตน์ตกอยู่ในสภาพไร้รัฐเป็นอันมากโดยกระจัดกระจายอยู่ตามดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกประเทศอียิปต์ และจอร์แดนยึดครอง หรืออยู่ตามรัฐอาหรับที่อยู่ติดกันในบรรดาชาวอาหรับปาเลสไตน์นี้มีจำนวนมากไร้รัฐและต้องอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยดินแดนที่อยู่ภายใต้การบริหารของบริติชก่อนทำสงครามนั้นถูกแบ่งออกเป็นรัฐอิสราเอลซึ่งควบคุมประมาณ78%ของพื้นที่ ราชอาณาจักรจอร์แดนซึ่งควบคุมและต่อมาผนวกดินโดย ดินแดนซึ่งต่อมาเป็นเวสต์แบงก์และประเทศอียิปต์ซึ่ง ยึดฉนวนกาซาดินแดนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้านสันนิบาตอาหรับสถาปนารัฐ ปาเลสไตน์ทั้งปวง
ภาวะโลกร้อนก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 18 ประมาณว่าโลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยไม่ถึง 14 องศาเซลเซียสและหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมโลกขยายตัวกว้างขวางและรวดเร็วทั้งประชากรโลกควบคู่มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ก็มีส่วนทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก วิกฤตน้ำมัน มีวิธีการน้ำมันเป็นพลังงานสำคัญเริ่มเป็นปัญหาที่ทราบกันทั่วโลก ในต้นพุทธศตวรรษที่ 1970 รวมกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปกใต้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันและลดการผลิตน้ำมันดิบลงในคริสตศตวรรษที่ 1973 เหตุการณ์ดังกล่าวก่อให้เกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก พอทำให้ราคาน้ำมันดิบสูงขึ้นและนำไปสู่การประชุม ร่วมมือกันของประเทศต่างๆเพื่อหาแนวทางแก้ไข วิกฤตสิ่งแวดล้อมปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลายเป็นปัญหาใหญ่ของโลกปัญหาหนึ่งประเทศต่างๆทั่วโลก ให้ความสนใจภาวะโลกร้อนเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกส่งผลกระทบกว้างขวางต่อทรัพยากรธรรมชาติและปัญหาสิ่งแวดล้อม
เศรษฐกิจหมายถึงสถานการณ์ที่เศรษฐกิจของประเทศหรือภูมิภาคประสบภาวะตกต่ำโดยมีตัวบ่งชี้เชิงลบหลายประการ วิกฤตเศรษฐกิจศตวรรษ 2008 หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ มีจุดกำเนิดในสหรัฐอเมริกา ได้ส่งผลกระทบไปยังประเทศต่างๆ วิกฤตนี้สาธารณยุโรปคริสตศตวรรษ 2010 หรือเรียกว่าวิกฤตยูโรโซน เป็นวิกฤตทางการเงินที่ส่งผลต่อประเทศต่างๆ ที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี ภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากอียิปต์โควิด -19 เขตจังหวัด 2020 เป็นวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงทั่วโลกการแพร่ของเชื้อระบาดไวรัสโควิดเกิดภารกิจ ถดถอยหรือเศรษฐกิจตกต่ำในหลายประเทศ วิกฤตการเงินศตวรรษ 2023 ธนาคารหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาได้ลงทุนในหลักทรัพย์ของกระทรวงการคลังของสหรัฐจ่ายอัตราดอกเบี้ยมาหลายปี ธนาคารกลางสหรัฐเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยในคริสตศตวรรษ 2022 เพื่อการตอบสนองภาวะเงินเฟ้อในคริสตศตวรรษ 2021 ถึง 2023 การล้มละลายของธนาคารทั้งสามแห่งถือว่าเป็นความล้มเหลวของธนาคาร ครั้งในครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา